เอาละครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับพี่ม้านะครับ
My life be like.
เขาเป็นม้าแล้วเขาก็ขายม้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลานหลานหลานเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ ลำบาก ตรงไปตรงไป เฮ้ยเฮ้ย
สามารถสอบถาม
มาพี่สิงห์อยู่ไหนนะ
รวมไปถึงว่าที่นี่นะคะย้ำเลยว่าเรารับเทิร์นรถทุกสูงด้วย และที่สำคัญค่ะ คุณยังจะได้
แตกเงียบไปเลยเฮ้ย ไม่ใช่พี่มีฟอย มอม้านั้นหายากต้องลำบากขี่เรือไป
ม้านั้นหายากต้องลำบากขับรถไป
ใช่แต่ลูกเดียวได้เลยขึ้นไปใกล้ หนึ่งตัวปั๊บ แรงๆมาเขี่ยโป่งนะ เฮ้ย จับมือ โอ้โหขนาดม้าปลาได้เลยโอ้โหหนึ่งตัว เลือกเลยเลือกเลย นู่นนู่นนู่น
เลือกเลยเลือกเลย
เลือกเลยหนึ่งตัวกูระแวงม้า
มองเห็น
ไม่ใช่ม้าระแวงกู
มอง
ขนาดไม่อยู่เรือ
สองคนครับพี่
ข้างในใช้คนแสดงนะคะ ห้ามตบห้ามเตะห้ามต่อยนะ
Okay, let's go.
เฮ้ยแต่ไม่ได้ห้ามตีเว้ย ทางอยู่ไหนเนี่ยไอ้ลำพังเนี่ย อันนี้นี่ไปทางนี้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  อุ้ยอย่าชน เร็ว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 โทษทีนะครับเมื่อกี้นี้ผมตกใจนิดหน่อย อ้าวออกไปแล้ว
ดูเธอออกจะเซ็กซี่ยามที่ My life be like.
Helikopter, helikopter.
ข้อไหนได้ แม็ก ความรู้สึกใช้ความรู้สึก นี่อ่ะหุย ตรงกลาง
โอ้ย